ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำการอัพคลิปขึ้น YouTube และ ทำให้มีรายได้ส่วนตัวด้วยนะครับ บางคนก็งง เอ๊ะ รายได้มาจากไหนนะครับ รายได้ต้องบอกเลยว่ามาจากโฆษณาที่มาเหมือนแบบ ติดต่อทาง YouTube อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาตอนที่วิดีโอเราเริ่มฉายแล้วนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ เข้าไปที่ YouTube นะครับ ครับ พอมาที่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ไปที่ อัปโหลดนะครับ เพื่อที่จะอัปโหลดวิดีโอที่อัดมานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิดีโอที่จะสร้างรายได้ได้เนี่ย ต้องเป็นวิดีโอที่ ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ และไม่ผิดกฎที่ YouTube ได้ตั้งเอาไว้นะครับ เอาละครับ สิ่งที่ผมจะอัปโหลดนะครับ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็เป็น ผมก็เพิ่งอัดเมื่อกี้นี้นะครับแม่ ก็เป็น อันนี้นะครับ ซึ่งที่ผมเลือกอันนี้เพราะว่าวิดีโอมันสั้นนะครับ ไม่ยาวมากนะเหมาะสำหรับการสอนดีนะครับ ก็รอมันอัปโหลดนะครับ ตืดมาเรื่อยๆแล้วนะ ระหว่างการอัปโหลดก็เปลี่ยนชื่อไปก่อนก็ได้นะครับ ทดสอบ อัพ ขึ้น YouTube ครับตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายของวิดีโอนะครับ ก็พิมพ์ไปก็ได้นะครับว่า เป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ รายได้ จาก YouTube ตรงนี้ก็เป็นแท็กนะครับ ก็สำคัญนะครับ เพื่อให้คนเรามา ดูได้นะครับ ว่าเป็นวิดีโอของเราเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับ จะได้เข้ามาถูกนะครับ อันนี้ก็เป็นการ สอน YouTube ได้ 3 อันนี้นะครับ อันนี้ก็ บันทึกเป็นเวอร์ชันล่างแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ อัปโหลด อันนี้ก็ กำลังทำการอัปโหลดอยู่นะครับ และพออัปโหลดเสร็จก็จะผมข้ามวิดีโอนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่คือวิดีโอที่ผม อัพขึ้นไปแล้วนะครับมี3อันนะครับ อันนี้ก็เพราะว่าอันนี้ผมสร้างรายได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นไปผิดลิขสิทธิ์เขานะครับก็ทำได้แต่อัพขึ้น YouTube นะครับให้ได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปไหนที่สร้างรายได้ได้ก็จะขึ้นตัว S สีเขียวนี่นะครับมานะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้กดเพื่อสร้างรายได้นะครับ แต่ถ้าจะกดนะครับก็ไปที่ตรงนี้เลย กดที่ตัว S เลยก็ได้นะครับ กดเข้าไปสร้างรายได้นะครับไอตอนที่อัปโหลดเนี่ย พอมาอยู่หน้านี้แล้วเนี่ย ก็กดสร้างรายได้ด้วยโฆษณาเขาจะมีเมนูให้เลือกขึ้นมานะครับว่าเป็นโฆษณาแบบ Display ซ้อนทับ วิดีโอแบบข้ามได้นะครับเหมือนแบบ5 4 3 2แล้วสามารถจะกด skip ได้ ไออย่างนี้ผมยกตัวอย่างเลือก3อันเลยนะครับก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง อันนี้คือบันทึกแล้วนะครับบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วนี่นะครับ ก็ลอง กลับไปที่หน้าเมื่อกี้นี้ นี่นะครับอันนี้ก็คือ YouTube ได้ ตรวจสอบแล้วนะครับว่าไม่ผิดกฎอะไรของ YouTube นะครับก็จะขึ้นมาเป็นตัว S สีเขียวอย่างนี้นะครับก็คือสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจว่าโฆษณา YouTube เป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปนะครับเพราะว่าบางครั้งนี่ก็ไม่ขึ้นนะครับโฆษณา YouTube สีเหลืองๆนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นโฆษณา YouTube ขึ้นแหละครับนี่นะครับ พัชก่อน โฆษณา YouTube ก็คืออย่างนี้ แบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของโฆษณา YouTube นะครับ บางคนไม่เข้าใจก็ได้เข้าใจกันสักทีนะครับ นี่ก็คือพอมีคนคลิกเนี่ยจะได้รายได้ เยอะน้อยก็ ผมบอกเลยว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่า ถ้ามีคน กดเยอะๆก็จะเพิ่มขึ้น ตามปริมาณคนที่เข้าไปดูในยอดวิวนั้นนะครับ ก็คลิกละไม่ถึง 2-3 บาทอยู่แล้วนะครับก็ต้องการปริมาณนะครับไม่ได้ต้องการแค่คลิกครั้งเดียวแล้วไปเลยนะครับ ก็คือมีคนเข้ามาทยอยคลิกเรื่อยๆนะครับ ถ้าอันไหนอันนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้คือทำแล้วอันนี้ไม่ผ่าน นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ